สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับที่ ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับช่วงการทัวร์ช่วงพรีซีซั่นนี้นะครับ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ มีความเชื่อมั่นนะครับมีความหวังแบบเต็มๆนะครับว่าการทัวร์ช่วงพรีซีซั่นรอบนี้จะส่งผลดีต่อเจ้าตัวนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่อีกด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเตรียมตัวในช่วงพรีซีซั่นที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะฮะก็มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของผลงานนั่นแหละ แต่ว่ารอบนี้เจ้าตัวดูสดใสเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ดูมีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า เอ่อเรื่องของการทัวร์ช่วงพรีซีซั่นรอบนี้ จะเป็นหนทางที่ดีต่อเจ้าตัวด้วยนะครับอ่ะโอเค ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับ มีการรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการ ระบุกันออกมานะครับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็เตรียมเล่นไม้แข็งนะครับโดยที่ไม่ยอมปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีม แบบง่ายๆในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงเรื่องของโรนัลโดเนี่ยขอ ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งภาพรวมเนี่ยทางสโมสรได้มีการแจ้งไปยังโดแล้วนะครับว่า นักเตะเนี่ยต้องกลับมารายงานตัว เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกซ้อมวันนี้ก่อน แล้วก็เดินทางไปทัวร์ช่วงพรีซีซั่นที่ไทยแล้วก็ออสเตรเลียก่อนนะครับเอ่อเรื่องของสโมสรเนี่ยนะครับคือสโมสรเนี่ยมีความต้องการชัดเจนอยู่แล้วก็คือไม่ต้องการปล่อยโรนัลโดออกจากทีมนะครับไม่ว่าจะ ได้ในมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับคือแบบโรนัลโดไม่ได้มีไว้ขายนะฮะ ก็เลยมีการแบบว่าใช้ไม้แข็งนะครับไม่ยอมปล่อยโรนัลโดแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ จะมีการพูดคุยกับโรนัลโดอย่างเป็นทางการด้วยหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเดินทางถึงทางสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับพอเดินทางถึงสโมสรก็จะมีการเปิดโต๊ะเจรจากันทันทีว่า เรื่องมันเป็นยังไงนะครับโรนัลโดมีความต้องการอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ในรายของเอริกเทนฮากเนี่ยนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะก็คือแบบยืนยันชัดเจนอยู่แล้วว่า โรนัลโดยังอยู่ในแผนการทำทีมนะครับแล้วก็ไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้อีกด้วย แมนยูเนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่มีข้อเสนอใดๆเลยที่ยื่นกันเข้ามาสำหรับโรนัลโดนะครับถึงแม้ว่า จะมีรายงานออกมาก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะครับว่าเฮอร์เคเมนเดสเอเย่นของทางโรนัลโดเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับทาง chelsea บาเยิร์นนาโปลีไปแล้วก็ตามนะครับเน้นย้ำกันเลยว่าต้องมาให้ได้ต้องไปให้ได้นะครับคุณจะไม่ได้ย้ายทีมครับคุณต้องอยู่ให้ครบสัญญาอะไรประมาณนั้นมากกว่าที่ทางสโมสรเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็ จะมีการพูดคุยแบบมีเหตุผลกันด้วยว่ามันจะเป็นอย่างไรอนาคตจะเป็นอย่างไรจะหาทางออกได้อย่างไรนะครับ ซึ่งทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็เตรียมที่จะมีการพูดคุยกับโรนัลโดเป็นการส่วนตัว เกี่ยวกับการหาทางออกนี่แหละว่าถ้าเกิดอยู่แล้วเนี่ยคุณจะมีทิศมีทางอย่างไรสโมสรจะไปในรูปแบบแบบไหน มันอาจจะตรงกับความทะเยอทะยานของโรนัลโดหรือว่าความต้องการของโรนัลโดก็ได้ แม้กระทั่งเรื่องการ เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งอาจจะมีการเร่งเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับหลังจากที่โรนัลโดเนี่ยกลับมาสโมสรอีกครั้งนะครับซึ่งจริงๆแล้วครับทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็มีแผนที่จะคุยกับนักเตะทุกคนนะครับไม่ใช่เพียงแต่คริสเตียโนโรนัลโดเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่จะต้องมีการเคลียร์กันส่วนเรื่องของเอริกเทนฮากเกี่ยวกับการทำทีมนะครับมีข้อมูลจากเดอะซันครับสื่อจอมแฉเนี่ยก็มีการเล่นข่าวออกมาครับเกี่ยวกับกฎระเบียบการคุมทีมของเอริกเทนฮากหรือว่าการซ้อมต่างๆนโยบายการทำทีมต่างๆนะครับเบื้องต้นนะซึ่งเดอะซันเนี่ยมีการเคาะกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ย มีความต้องการนะครับว่า จะต้องไม่มีการส่งบอลเนี่ยออกข้างหรือว่าจ่ายบอลคืนหลังเยอะจนเกินไปนะครับในระหว่างการซ้อม ถ้าใครเนี่ยไม่ผ่านบอลไปข้างหน้าจะถูกเปลี่ยนตัวออกทันทีนะครับ ข้อสองครับจะต้องไม่มีการแบ่งกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนในห้องแต่งตัวเหมือนกับซีซั่นก่อนที่มันแบบมีข่าวแบบแตกแยกนักเตะแบ่งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องที่สามครับ ชื่อเสียงแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ตัวยืนยันว่าคุณเนี่ยจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นนักเตะระดับสูงเป็นตัวเลือกแรกนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีการโฟกัสแล้วก็คัดเลือกจากผลงานการฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับผลงานในสนามแหละนะพูดกันแบบง่ายๆไม่ว่าจะเป็นในสนามฝึกซ้อมหรือว่าสนามการแข่งขันนะครับและสำหรับเรื่องที่สี่ครับก็คือผู้เล่นเยาวชนสามารถแทนที่ผู้เล่นซีเนียร์ของทีมได้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดผลงานจากการซ้อมเนี่ยทำได้ออกมาอย่างน่าประทับใจนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผู้เล่นเนี่ยต้องมีการปรับปรุงเรื่องของระดับความฟิตนะครับที่มีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ปรับปรุงเกี่ยวกับภาษากายที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มันดีขึ้นซะนะฮะนี่คือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมันเบื้องต้นนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเฟรงกี้เดยองนะครับมีรายงานจากเทเลกราฟเนี่ยนะครับก็มีการระบุกันออกมาครับว่า แมนยูเนี่ยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยนะครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยมีบทสัมภาษณ์จากโจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรของบาร์เซโลนาบอกว่า ไม่ต้องการขายเฟรงกี้เดยองออกจากทีมนะครับ คือแมนยูเนี่ยผ่อนคลายครับแล้วก็มีความต้องการที่ชัดเจนในการคว้าตัวเดยองนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็มีการพูดคุยแบบต่อเนื่อง ทิศทางของดีลนี้ก็ไปในทิศทางที่บวกด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็น่าจะได้ตัวเฟรงกี้เดยองในท้ายที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับสโมสรแมนยูนะครับไม่ได้แบบมีความตื่นเต้นหรือว่ามีความกดดันแต่อย่างใดนะครับสำหรับฝั่งของสื่อสเปนอย่างพวกแบบลุยโรโคนักข่าวของมาก้าแล้วก็สปอร์ตนะฮะมีการรายงานเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตอนนี้เฟรงกี้เดยองเนี่ยนะฮะ มีปัจจัยเรื่องของการที่มีโอกาสที่จะอยู่กับทางสโมสรบาร์เซโลนาต่อไปได้แต่ว่านักเตะเนี่ยต้องยอมลดค่าแรงลงนะครับลดค่าเหนื่อยนั่นแหละนะฮะลงอีกนะครับทางฝั่งสปอร์ตเนี่ยก็บอกว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยมีสองทางเลือกนะครับก็คือย้ายไปแมนยูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากอยู่เนี่ยคุณต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับเพื่ออยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับอ่ะภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับโรมาโน่เนี่ยก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะครับว่าถ้าอยากอยู่ก็ต้องทำแบบนี้แหละนะฮะก็คือต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงปิดท้ายกันครับก็มีข่าว gossip ออกมาจากลาริพับลิก้านะครับเป็นสื่อของอิตาลีมีการระบุกันออกมาครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยมีการติดต่อหาเอเย่นต์ส่วนตัวของปาโลดิบาล่าครับหลังจากที่มีการเจรจาร่วมทีมอินเตอร์มิลานแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับยังล่าช้ากันอยู่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมานะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยยังมีทีมอื่นๆนะครับที่ให้ความสนใจด้วยก็คือนาโปลีนะครับแล้วก็มีแอตมาดริดที่ให้ความสนใจส่วนแมนยูเนี่ยก็มีการติดต่อหาเอเย่นต์เบื้องต้นพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เท่านั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปนะครับก็ยังคงเป็นข่าว gossip กันอยู่เกี่ยวกับดิบาร่าแล้วก็แมนยูนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ